สวัสดีค่ะ ม.2 ทุกคน วันนี้ครูเตรียมความรู้ดีๆ มาฝากให้กับน้อง ม.2 อยากรู้ไหมว่าครูสอนอะไรในวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆ น่าจะเบื่อกันหรือยัง วันนี้จะมาเรียนคำราชาศัพท์นั่นเองค่ะ ครูจะสอนวิธีการนำไปใช้ทำข้อสอบด้วยค่ะ เพราะ ม.2 จะไม่ออกโจทย์แล้วว่า หูนั้นแปลว่าอะไร อ่ะ พร้อมเรียนกันแล้วใช่ไหม เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ คำถามแรกเลย คำราชาศัพท์คืออะไร ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนี่ย เราต้องรู้จักคำว่าคำราชาศัพท์กันก่อนนะคะ คำนี้เนี่ย ราชาบวกกับศัพท์ แปลแล้วเป็นคำราชาศัพท์สำหรับใช้กับพระราชาง่ายๆ ปัจจุบันคำราชาศัพท์ไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่สำหรับพระราชาหรือพระบรมสานุวงศ์เท่านั้น แต่คำราชาศัพท์หมายรวมคำสุภาพที่ใช้กับบุคคลทุกๆ ระดับ แม้ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นสูง ระดับล่าง หรือสุภาพชนทั่วๆ ไป ก็เรียกว่าคำเหล่านั้นคำราชาศัพท์เช่นกันค่ะ คำราชาศัพท์แบ่งเป็นประเภทดังนี้ เกี่ยวกับพระราชา หรือเชื้อพระวงศ์ทั้งสิ้น เพราะส่วนใหญ่ข้อสอบที่จะออกเกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์ เรามาดูลำดับแรกกันก่อนนะคะ 1. พระมหากษัตริย์ 2. สมเด็จพระบรม 3. สมเด็จเจ้าฟ้า 4. พระองค์เจ้า 5. หม่อมฟ้า จำให้ได้นะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างคำราชาศัพท์กันนะคะ เสวยก็คือรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ พระองค์เสวยพระกระยาหารนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ ก็คือ ประทับ แปลว่านั่งหรืออยู่นั่นเองค่ะ พระองค์ประทับบนบัลลังก์ คำต่อไปค่ะ พระเนตรคือตา พระเนตรของพระองค์เปล่งประกาย คำต่อไป พระเกศาคือผม พระเกศาของพระองค์ดำขลับสลวยงดงาม คำต่อไปค่ะ พระบาทคือเท้า หมอบกราบแทบพระบาทนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ พระกระยาหารก็คืออาหารนั่นเองค่ะ สลวยพระกระยาหารค่ำ ต่อไปค่ะก็คือบรรทม แปลว่านอน เสด็จเข้าที่บรรทม ท้ายๆ แล้วก็คือพระโอษฐ์ ปากนั่นเองค่ะ พระองค์ตรัสด้วยพระโอษฐ์ชัดเจน เรามาดูคำต่อไปนะคะ พระหัตถ์ก็คือมือ ประชาชนได้สัมผัสพระหัตถ์ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือพระกรรณหูนั่นเองค่ะ เสียงดนตรีไพเราะสู่พระกรรณของพระองค์นั่นเองค่ะ
ย้อนกลับที่ 15 ใหม่นะคะ การนำคำราชาศัพท์ เพื่อใช้ในการสอบเรามาดูนะคะ หมวดแรกคือ หมวดการเดินทาง อ่ะ ทั่วไปคือ เช่น ฉันไปตลาด ฉันไปโลตัส ใช้คำว่าไปหมดเลย แต่คำราชาศัพท์ใช้กับพระมหากษัตริย์ หรือพระบรมสานุวงศ์ ใช้กับคำว่า ไปไหม ไม่ใช่แล้ว จะใช้คำว่าอะไรล่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ตัวเลขถ้าลำดับ 1 ถึง 2 นั้นก็คือพระมหากษัตริย์หรือพระบรม เราจะใช้คำว่าเสด็จพระราชดำเนินแทนคำว่า ถ้าไปลำดับที่ 3 4 ก็คือง่ายๆ เรียกเสด็จสั้นๆนะคะ เรามาดูยกเว้น จะพูดว่าเข้า ออก นั่ง ยืน ปกติเขาจะเรียกว่า เสด็จเข้า เสด็จออก เสด็จยืน เราจะไม่พูดว่าเสด็จพระราชดำเนินเข้าออก ต่อไปเรามาดูหมวดที่ 2 นะคะ ก็คือการเสียชีวิตหรือตายนั่นเองค่ะ แต่พูดให้ไพเราะก็คือการเสียชีวิต คราวนี้นี่เรามาดูลำดับ ถ้าลำดับ 1 ถึง 2 เสียชีวิต เรียกว่าสวรรคต 3 ถึง 4 สิ้นพระชนม์ และ 5 ก็คือสิ้นชีพตักษัย เวลาออกสอบเนี่ยเราต้องสังเกตว่าบุคคลนั้นเป็นใคร และเป็นลำดับใด แล้วก็ใส่ลำดับให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ
ต่อด้วยหมวดที่ 3 นะคะ ก็คือการให้ เวลาจะให้เจ้าของเนี่ย เราจะเรียกว่า เรามาต่อด้วยหมวดสุดท้ายกันเลยค่ะ ก็คือหมวดการให้นั่นเอง เวลาจะให้เจ้าของเนี่ย เราจะไม่เรียกว่าให้ เวลาจะให้พระมหากษัตริย์ก็คือจะไม่เรียกว่าให้ เรามาดูแตกต่างกันยังไง เราดูที่ลำดับก่อนนะคะ 1 ถึง 3 ก็คือมีใครบ้าง มีพระมหากษัตริย์ สมเด็จ แล้วก็พระบรม ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้า ของที่ยกได้ก็คือ เช่นเงิน เรียกว่าทูลเกล้าถวายแด่ แต่ถ้าเป็นของยกไม่ได้ก็คือ เช่นรถยนต์อันนี้ยกไม่ได้ เราจะเรียกใช้คำว่า น้อมเกล้าถวายแด่ และ 4 ถึง 5 ก็คือถวายแด่อย่างเดียว ต่อไปเน้นย้ำเพิ่มเติมคำว่า ทรง จะไม่นำหน้าคำราชาศัพท์เด็ดขาด จำให้ดีๆนะคะเด็กๆ เช่น บรรทม บรรทมเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เราจะใช้คำว่าบรรทมไม่ได้ แต่ถ้าจะใช้ทรงบรรทมใช้ได้อยู่ แต่ต้องเติมทรงพระบรรทม อันนี้ใช้ได้ แต่ถ้าใช้ทรงพระบรรทมเฉยๆ ใช้ไม่ได้ อีกอันหนึ่งทรงจะใช้คำนำหน้าสามัญธรรมดาให้เป็นราชาศัพท์ เช่น ทรงยืน ทรงนั่ง ทรงเดิน
ครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนทุกคน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ